สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์และผู้รับใช้ครับ แล้วก็ผู้ที่ยังไม่เชื่อเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งครับ ที่ปัจจุบันทุกคนรู้จักคือโจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์ คือเมื่อก่อนที่ผมหลงไปนี่ผมชอบมากละครตัวนี้ คือเขาเก่งเขามีจินตนาการในความคิดมีลูกดัดแปลงเยอะแยะนะครับในความคิด แต่เมื่อผมอยู่เข้าใกล้พระเจ้า อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ศึกษาพระคำของพระองค์ ผมก็พอเห็นหน้าปุ๊บผมจะปัดผ่านเลย เพราะว่าเหมือนพระเจ้าสอนให้ผมรู้ว่าอย่าไปเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น อย่าไปดูถูกเยาะเย้ยเหยียดหยามในความที่เขาเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูถูกเยาะเย้ย10 คนครับ มันจะมีสัก2 คนครับ ที่คิดว่าตัวเองได้ดีแล้วทำดีแล้ว และอีก8 คนที่ถูกทำลายถูกเยาะเย้ยถูกถักถาง ให้จิตใจชอกช้ำระกำใจครับ พอชอกช้ำระกำใจความคิดเขาก็จะคิดแต่การแก้แค้นครับ คิดแต่การแก้แค้นและคิดแต่อุบายครับ ก็เหมือนในตัวละครโจ๊กเกอร์เนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้ผมพอเจอผมก็ปัดเลยครับ คือผมไม่ได้กลัวนะ คือผมไม่อยากคิดในสิ่งที่ไม่ดีก่อนครับ ความสำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีใช่ไหมครับ เราก็คิดในสิ่งที่ดีก่อน พูดในสิ่งที่ดีก่อน ชมเชยหนุนใจ พูดแก่สิ่งที่ดีก่อน สิ่งที่ไม่ดีก็ที่5ที่6ไปเลยครับ อย่าไปเปรียบเทียบครับ เพื่อให้คนนั้นใช้ความคิดในสิ่งที่ดีที่เราชมเชยครับ เขาก็จะมีความชื่นชมยินดีครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ วันนี้จะมาร้องเพลงคาเล็บเชื่อพระเจ้าครับ ผู้อื่นพากันตกใจ คาเล็บเชื่อพระเจ้า ผู้อื่นเห็นศัตรูลาย คาเล็บไม่กลัวใคร เชื่อตามคำพระสัญญา จึงเชื่อด้วยจริงใจ เชื่อพระดำรัสของพระองค์เท่านั้นเพียงพอ แม้ต่อสู้อยู่คนเดียว ข้าก็ยังมีชัย ปราบศัตรูได้หมื่นพันเมื่อพระเจ้าให้แรง จงต่อสู้อย่างเต็มใจ เหมือนคาเล็บได้พี เพราะพระเจ้าตรัสอย่างไร คาเล็บทำทันที แล้วจะรับพรยิ่งใหญ่ ทุกวันทุกเวลา ผู้เชื่อฟังทั้งหลายได้รับพระพรหรรษา แม้ต่อสู้อยู่คนเดียว ข้าก็ยังมีชัย ปราบศัตรูได้หมื่นพันเมื่อพระเจ้าให้แรง มีนายเดียวคือพระเจ้า ยินดียอมรับใช้ จุดประสงค์มีเป้าเดียว คือตามพระองค์ไป วิ่งไปให้ถึงจุดหมาย วิ่งจนถึงธงชัย ปฏิบัติกราบไหว้พระองค์ด้วยความเต็มใจ แม้ต่อสู้อยู่คนเดียว ข้าก็ยังมีชัย ปราบศัตรูได้หมื่นพันเมื่อพระเจ้าให้แรง เอเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอเจ้าอวยพรทุกคนทุกท่านครับ เอเมน